สบายดีพี่น้องทุกท่านสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องวันนี้มาพบปะกับสองบ๊อบบี้สายดุยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นานิบัติเรามาตั้งแต่บ้านบ้านนั่นเนาะมาแต่ศรีสะเกษดังจากที่ไป เฮ็ดเวียก
ถ้าทางนี้ว่าจะ
ทางนั้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเด้อ
นั่ง เรากลับไปศรีสะเกษไปเบียกสองสามมื้อแล้วพี่น้อง เรากลับมาเนาะนี่ได้แม่นมาจากไอ้จ้อยรถแท็กซี่ <laughs> มาเลยพี่น้อง โทรมามาสิฮอดนั่น หน้าร้อยแปดนะครับไปเถอะเว้ย ไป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 น้อง ไป น้าแห้งบ่สบายนะ ไปเอาของฝากมาพี่น้องสิมีอย่างไหนมาถามเปิด
โอ้โหถึงพอดีเลย ฝนตกพอดีเอาไอ้หนุ่มช่วยกันยกเลย มันหนักมันกันนี่หว่า
หนักมาก
ไอ้หนุ่มช่วยกันยกเลยลูก
ของเยอะเนาะ มามา <laughs>
หมดแล้วเด้อมาดูเด้อ
หมดแล้ว
มีสามถุงเด้อ
มีสามถุง
แล้วมีหนึ่งกระเป๋าด้วยหนึ่งกระเป๋า
โอ้ นักกี่พี่น้องเอ้ยนี่
ขอบคุณครับ
หมด
สามสามถุงก็หนึ่งกระเป๋านะ
เป้า สิได้ยังเนี่ย
แค่นั้นนะขอบคุณครับ
แค่ ไปไปได้อยู่ตัวนี้อันนี้
มีอย่างมีแต่เป็น
บ่ฮู้ว่าสิมีหยังเนาะ
โอ้ยไปโดนเลยว่าไปมาเปิดได้ไฟ
อันนี้คือบอกว่าเปิดแอร์ไว้ อันนี้ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่าสิได้หยังมาแน่เนาะ
โอ้ยเยอะ
ไปหอมบัวศรีสะเกษ
เออเนี่ยนี่มีประโยชน์อยู่
<laughs> ว่าอีหยังก็ได้
เยซูกินเพลิน
อุ้ยบักพริกคืองามแท้
มันจะต้องเป็นต้องเอาออก
มาเด้อพี่น้องมาแล้วไปอาทิตย์หนึ่ง
เว้ยอาทิตย์หนึ่งจังสะบ่ถึงอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวติดไปสี่หนึ่ง
สองสามบาทนะ ใบตองอยู่ตลาดไทยแพงพี่น้องก็ได้
ไปแต่วันที่หนึ่งคุณตัว
เออนับเอาเถอะ
ที่หนึ่งก็
วันที่แปดคิดถึง
เออ
ให้ตัวจะได้สมอง
โอ้จอยกินเพลิน
โอ้ยคือจังไปแป๊บเดียวนะ น้องนิ้วก็สลบเป็ดเลย อืม
เอาดูไป
ปาดบักพริกคืองามแต่บักพริกอันนี้แล้วมันเผ็ดแต่ใจ
พริกกระเดียงมาเถอะ
พริกปีนั่น
พริกกระเดียงปี
บ้านเขาเอิ้นกระเดี่ยงบ่จ้ะบ่แม่นตัว
เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
ที่ไหนมาทำอีกค่ะ
แต่อยู่ในนี่ก็มี
เออ
หวกที่เขาบีอีแป๊วบีบขี้ไว้อย่างดีโลหนึ่ง
อืมแบบพริกมาจากบ้านนอก
หวกสอนเอาเองอยู่ในนา
แน่น่ะอาหารไม่เนาะ
อืม
เออเห็นบ่ในนาเห็นบ่ที่ท้ายลงที่เขาดำ
มีแต่ว่า
พริก
ก่อนเขาสิดำเขาสอนเอาหวก
พริกปีพริกบ้านนอกแซ่บแล้วนี่ พริกกระเฟือดิ
เสียด้วยจ้ะ
มัน
เออห่อกรอบจัง
เออบาทเลย
มาเด้อ
อืมปาดเนาะ
มันสิมีหยังมีแต่หน่อไม้หน่อไม้ก็ มีแต่ปูจันมากอีแป๋วซับอีนี่ซับบัดนี้ก็ยากนำคนป่วยบัดนี้
ไปต่อมากกระเหี่ยวทิ่มเลยนี่
บ้าใบตอง มันเหาะนะคะ
เอาทิ่มก็เอาทิ่มตัว
ลง เอาลงตู้เย็น
บ่มันเหาะ
เดี๋ยวลงโทษ
เออกินกับเฟอได้เนาะบักพริก
เฮ็ดเพิ่น
ปาดหน่อไม้คือหลายๆโอ้หน่อไม้เฮ็ดเอาเบิ่งสิมานี่บ่
นี่แนวข้องคือหมาอันนี้พี่
เออ
โอ้ยน่างามอีหลี
พี
โอ้ยห่ลายโพดหากบ่มีคนซับมันยากนำคนป่วย ผู้เจ้าของก็ป่วยคือกันเนาะ
อืม บักตองอุ้ย
นี่แหละ
ตำแจ่วเหนียวๆบานๆอืมน้ำกินเด้อจ้อยบักตองค่ะ
บ่ได้บิดไปบิดเอาบางเช้าเลยในค่าถุงมาเลย
โอ้ห่อไว้บ่นี่
เออห่อปันกองม้วนบ่ได้ห่อโลนในอันนี้กองเต็มอยู่
เดี๋ยวนะ
อืมแสบงาม
เดี๋ยวนะก็ได้
ของสูง
มีได้กินเฟอเดี๋ยวอื่นนะ
อย่านั่งก็มี
เอาอีกเลย
เดี๋ยวหน้าพูดเอาพูดจันทร์ตอนเป็นมา
กินเพ้อบ่ได้อีก
กระท่อนบ่เพิ่น
เขาไปปวดเขาบ่ให้กินเส้นกินห่ยัง
นี กระท่อน น้ำเยอะอีก
ไปนวดเขาบ่ให้กินอิหยังจักอย่างเขาให้กินแต่
ต้นนี้หยัง
ของมาจากข้างนอก
กระสอบน่ะอิหยังซั่นน่ะ
อืม
สอบนี่ก็ตอกแล้วนี่
ตอกว่า
เอาเบิ่ง
<laughs>
มันจะผู้เอาให้ มันจะผู้ให้ก็เอาผู้
มัน มันแพงเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ โอ้เอา เอ้าปีหนึ่งเลยอย่าเจอขาย
เออ
คันขายเบิดนี่แม่นรวย
ตัวจักใหม่ปูจันปูจันเริ่ม
อู้ยหน่อไม้คืองามแท้
น้องใหม่ๆเนาะ
เออพอดี
แบบว่ามันบ่ได้เฮิงคือเราเอามา
หลายหลายหน่อไม้นั่นมันมันอันนี้ซับทิ่มบาดนี้
ยายนางก็เอานี่ไว้ที่บ้าน
อืม
คือบ่เอาอันนั้นหน่อไม้ดิบมานำซะ
บ่ได้ลงทุนจักอย่าง
แบบว่า
โอ้ยมีแต่นอทอสิทอแข็งบ่บ่
ตัดใส่ ตัดใส่กระสอบกระสอบ
ของเจ้าของบ่ได้ซับเลยมีแต่ของปูจันตัวเดียวเด้นี่
น้องใหม่ น่าจะเอาใหม่ดิบนั่นเนาะ
โอ้พี่จะเห็ดป้าแดดนะ
อืม
แม่นต้ม
น้องใหม่ดิบฮามาคือมามันเสาหอดวันนี้มันก็ใหม่ดิบก็ได้
ตาย
อืมมันก็บ่ทันเป็นหน่อไม้เสือครบเสือหยังเนาะ
เป็นแต่ปะ อืม น่าจะเอาใหม่ดิบเนาะ
โอ้ได้ได้ผู้ข่อยเอามาแต่บ้านอยู่
ตัวนี้มันก็มี
อืม เอาที่กินจะได้ตัวไหน
จับได้แล้วกินสุก
โธ่
อืมตำแจ่วนะปุ๋ย
ตำแจ่วเหนียวๆหวานๆเด้อ
อืม
ไอ้จ้อย
หลายแห่งบ่ตอกทีนี่ โดนแซวเลยกิน
ได้เดี๋ยวมาหน่อยเดียว
ยังยังบ่พอใจอีก ยังยัง
จักมื้อนั้นมื้อที่พ่อเอามากินก็บ่เห็นกินก็สิว่าบ่อยากเอามา
เอา
เนี่ย
อีแป๋วว่าเอาไปให้พี่นาง ไอ้เพิ่นเก็บไอ้พ่อหวงเก็บว่าเอาไปให้ป้าจอยเด้อเพิ่นว่าก่อนเขาสิไปเฮ็ดงานบ่
เขาบ่ได้ขายบ่ซั่นนี่เก็บขายบ่บักตอง
บ่ทันมีเวลาเขาสิได้ขายเลยเดี๋ยวนี้เขายาก
อืม
ดำนาบ่ทันแล้ว
โอ้ข้างนอก
ตอก
โอ้สามปีชีวิตปะนี่
ตอก บ่แม่นตอกมัดกะเขาเจ้าบ่เขาก็เอามาให้
ตอกมัดก้ากับตอกมัดเขามาตัดเอาน่ะ
เออ
ตัวใหม่ๆตัวขาวๆนั่น
เฮาเฮาสิได้จักอีกนะมันแข็งเนาะจ้อย
นะพอดีเดี๋ยวเรียนจะถึงอ่อนโปะถึงเก็บอืม
พอพอดีมันสิมันสิมันสิง่าย
บ่นะตู้อ่อนได้มัดกะ
ตัวนี้มันอ่อนนี่ตัวยาวๆม้วนนั่นแข็งน่ะ
นี่ นี่พอดีนี่
ตัวนั้นจักใหม่น่ะ
อืม วันนี้ส่วนบักพริกนี่กินเพิ่นเนาะผู้อื่นเนาะ
เสียเสีย
เอาอยู่นะ
แม่นกินเฟอฮ้อน
เออนี่นะเฮ้ยนี่นี่นี่
ธุรกิจดอยด่านข่อยบ่ได้ลงทุนนะ บ่ได้ลงทุนกระตอก
เดี๋ยวเราไปเอาอีน้อยๆอันนั้นมาอยู่เอง <laughs> นี่หอนมาเบิ่ง
บ่บ่
เอาไม่ของเขาเจ้าของบ่ได้ตัดเลยเนาะ มีแต่ของปู่จันทร์หม่องเดียว ยายไขว่าสิสับให้โอ้ยว่าบ่มีคน ฝานยายว่า
เอานอดิบแต่ก็บ่บอกเขาบ่ได้บอกว่าเอานอดิบ
ข้อยคิดว่าจะเสียนอนริบมานะ
เออ
เออคันเอานอดิบน่ะสามกระสอบก็บ่อันนี้เพิ่น
บ่แล้วก็คอนใส่แต่อันนี้นี่แหน่สอบจังซี่แหน่
นี่เด้บักพริกกินเพอ
ปลูกใบตองเอามาได้เนี่ยมันสิเหี่ยวเอามาได้ปลูก
เอาอยู่เด้
บ่ได้ก็เอาถิ่มแล้วเนาะมันบ่งามดอกว่าไง
เดือเอาเนาะ
แต่มีเฮามี
เลือกเอาที่
ใบตองของ
ตู้เย็น
จอ
เจ้าของบ่ได้ซื้อ มาปลูกปลูกปีนี้เด้เนี่ยปลูกวัง
โอ้มันหอนมันหอนบ่บุ
เมษา
เออมันหอนเปิดไว้เอาไปไว้นอกใช่ไหม
มันเอา
คันพึ่งไว้มันก็เหี่ยวซื่อๆแต่ว่ามันบ่เหลือง อันใส่อันนี้มันสีเหลือง
เอาตู้เย็นเอาตู้ดุ้ม
อยากได้บักตองก็ได้
เออเสียดายหวกติหวกโลหนึ่งติหวกกบมีตัวใหญ่
บ่ ลืมเอามาบ่
อือ มาฮอดผีแป๋วกำลังสิลงรถอีแป๋วว่ามึงฮอดไส
ห่อข้าวต้มเนาะ ห่อข้าวต้มบ่ต้องแพงใบตองห่อได้หลายสันมันหอมบัดนี้
อืม
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นคำเบิดอยู่เมืองเพิ่น
กระสอบหนึ่งที่พอบักหลวงขึ้นให้วันเสาร์ เลยว่าโว้ยบ่ได้เอาไปหลายปานนั้น
ก็ย้อนบ่ได้มื้อเบิดมื้อเลยนี่
พ่อใหญ่อยู่นี่มันเป็นเงินเป็นทองเบิดพ่อใหญ่
เอาคันขึ้นว่าจะเอามาขายเขาก็ให้เอามาอยู่ได้เดียวมันเอา
น่าฉันขี่รถอันนั้นค่ะอีดอกรถตู้อู้หา
เอาแล้วบ่ไหว รถ
มันขึ้นอยู่บ้านโดดมาจอดอยู่นี่มันก็แค่
ก็ลงลงลงบ่ขึ้นอยู่บ้านนั่นติก็เอารถจอดลงก็เอาขนขึ้นใส่รถ มาลงนี่ก็ลงหม้องนี่เลย
อืม ไปเจอ
ค่ารถมาแต่นี้หกสิบบาทก็บ่ไกลเนาะ
โอ้ยสี่สิบห้าบาทมันหักเอาหกสิบมันว่า
มันเบาเอา
เออ
ปกติกลางคืนมันขอโดด
มันมันสิบ่เข้ามา มันว่า
ปกติเขาสิขอร้อยหนึ่งคันกลางคืน
เฮาย้านฝนตกเฮาบ่
คือว่าจังซั่น
หารถ
เพราะว่ามันได้ยากไก่เขาบ่ได้
ใกล้ๆนึงเนาะ
เขาแบบว่าเขาบ่ได้อันนี้เขาสิเองเขาบ่ได้
อยู่ไสอยู่นาตลาดไทยนี่บ่
ก็ทางเข้ามานั่นเด้ทางหม้องถนนใหญ่น่ะ
นาองค์พระนี่โอ้เขาเรียกว่ามาแต่หน้าบ้านเนาะเบิกอีหยัง
เดี๋ยวสิตำแจ่วกินหมักตองก่อนท่านหอดไซพี่น้อง <laughs> นวล แต่ก็ยังกินเนาะหาน้ำพริกแต่หมักตอง
ยังสิพิษเนี่ย
มันสิเป็นหยัง
มันจะเป็นยังหนักตกนี่
เอ้า
อืมพิษจ้ะ
พริกอีหยัง
ปลานุ่งปลาเน้นปลาดุกเป็ดไก่
อืมบักพริกก็ได้บักได้ได้เนื้อใหม่ก็ได้บักได้ได้ผู้เต็มมานะไอ้ก็คอย
แปลกบ่ได้
ไปไหนก็ได้ตามมาตลาดเลย
บักตองมันคือดำวะเฮาคานจังซี่นะ
เนี่ยนี่แต่ว่า เนื้อใหญ่ปะเนื้อใหญ่เนาะ
อืมแปลก
สิได้กินบ่อยู่บ้านหาไปปลูก
อยู่สวนเฮาก็ต้นบักใหญ่เติบแล้วเด้
อยู่บ่เป็น
อืมคือบ่เป็น
มันเฮ็ดแต่น้ำจิ้มมันไว้เดียวนี่ บัดนี้บ่ทันมีปัญญาเฮ็ดเป็นหน่วยขายเป็นลูกผูกโรงพยาบาลเขาสั่งผู้ละสามสี่ลูกขายลูกละสี่สิบห้าบาท
อย่าย่ำ
เออ
โอ้จะมาขายแพงแท้
เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำปลายำเอา
ไปย่ำมันดีย่ำแล้วก็กิน
โอ
น้ำปลาหวานใส่
้
เออ
เป็นลูกเป็นลูกนะ
เห็นบักพริกได้อยากอันนั้นเนาะ
อยากเปิดบ้านเนาะ
เด้อกินแล้วบ่เอื้อจะได้ไปกินนะ
จิน
ซื้อเนื้อมาปรุง
อืมหอมดีกพริกเนาะ
อืมมัน
เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิไป
โอ้ยบ่มียาพ่อแม่ เอาตุ่มว่า
ปลูกธรรมชาติ
เมียบักอันนั่นว่าสิเก็บมาให้วังเช้าโอ้ยว่ามันบ่ทันแล้วว่า บักพริกเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะมันเน่ามันอันนั้นเนาะ
อืมเธอชอบน้ำมันพริกนะชอบอันนี้นี่นะ มันหน่อยนะมันยังบ่
บ่ใส่บ่กระเทียม
ยิ่งพ่อบักหลวงนี่แฮ่งแล้วเลยบ่มียา ยาเลยเด้อ
อิหยังลูก ยืนมาลูก
อืมเอา
อันนั้น
เอามาเฮ็ดธุรกิจหน่อไม้หมก
อืมบักตองพม่าเนาะเฮ็ดขายหน้าร้านเนาะ
เออ เออมันหักบ่ได้แนมสิกินก็บ่พอ
กินก็บ่ได้
จะเอามาไว้ตัวเองบ่ไปปลูกไว้จ้อย
โอ้ยก็เอาอันนี้แหละมันบ่มีปัญหาเลย
เอาว่าข้อยสิไปศรีสะเกษซะข้อยสิจะก้าวลูกให้ข้อยเอ้ยจ้อย
ของเขาแต่เฮาอยาก
หาสิไปค้นเอามาจากรถ ไปเอาหน่อไม้มาต้มขาย
แพงอยู่ตลาดไทยมาหอดตลาดไทยยังกับแพงหมด
มือใบก็บอกมืออันแน่ๆมือ
โอ้ย
อือ
อันนี้บ่ไปของได้ซับหน่อไม้
เก่า
ของเจ้าของข้างล่างบ่ได้ซับเพราะเม็ดเลย
อันนั้น เขายังมักหน่อไม้โอ้เอามาได้หลายมันไกลๆยังมาอยู่ลาวยังมาข้ามประเทศ เพื่อสิหาได้อีกหน่อไม้ อยู่นี่ยังมาเพิ่นปลูกอืม กินบ่ได้ดอก
ปีนี้มันหลายฝนมันตกอยู่เรื่อยปานนั้น
เออ
ซับ
อยู่
ฝนตก
สองสามมื้อเกิดสองสามมื้อก็เกิดน่ะ
น้ำปลาแดก
หน่อไม้น่ะ
ไอ้นิวไอ้ไอ้นิวก็นอนเนาะตรงเนาะ
สะดวก
พากันกินข้าวกับหยัง
บ่มี
ไหนยังบ่ได้เอาทอดมาย่างย่างนะหันทอดให้นะ
อืมเอาเนื้ออันนี้ทอดเนื้ออันนี้เอาเนื้อมาทอด
อืมน่ะทอดได้นะ
เนื้อเออเนื้ออัดทอดแป๊บเดียวได้อยากเข้าล่ะ
ตำบักทั่วเดี๋ยวพี่ตำ
อีพ่อก็นอนแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้งานได้ เข้าพรรษา แม่นบ่เอ้ยจ้อย
อืม
เข้าเนาะ
ข้าวมื้ออื่นมื้อฮื้อสิ
เดี๋ยวจ้อยก็ มื้ออื่นก็ไปโรงหมอนำกันบ่
อืม
พอดีมา
มื้ออื่นขายของ
อ่ะ บ่ได้เตรียมของนะบัดสิพาอยู่ไปบ่ได้เตรียมของหยัง
<laughs> บ่ฝากซื่อๆซะเอ้ยจ้อย
บ่ได้ซื้อเนื้อบ่ได้หยังนะหา มีแต่เนื้อเท่านั้น
ฮัลโหล
ฝากก่อนซะเพราะว่าสิพานี่ไปซักวัคซีนน่ะมื้ออื่นมากันเอาเอา
อยู่ไส มื้ออื่นเป็นจั่งใดมาได้อยู่
มื้ออื่นเฮาก็ เฮ็ดเผลอกินตอนแลงตอนเฮามา โดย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  ป๊าดน่ากินอีหลีพี่น้องเอ้ยครูจอยเฮ็ด
แล้วใส่ปลาแดกหน่อยค่ะจะเอา
มันเค็มเลยเพราะว่าลืมใบใส่เกลือนะ
ใส่อันนั้นนำเด้อ ใส่น้ำตาลส้มส้มส้มหวาน
แต่ว่าใส่อันนี้นะ
บ่ช่วยซะ
อืมอืม
อืมน่ากินที่สุด
นี่เด็กตัวนี้คือบ่
ตัวนี้สีดำแจ่ว
ตัวนี้จำแจ่วป้า
เจ้าสัตว์กวบ
อืมต้องบ่ได้เสีย
เออเออหน่อยกอมจะกอมเออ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 
อืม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 
อืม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  อืมคืออันนี้มันยำกรอบเนาะ
นิ้วมากไปนี่
นี่มันไว้
น้ำลายแตกใส่ได้หรอกเนี่ย
ซีมัน ตัวนี้เฮ็ดแจ่ว อืม
อืม ความเค็มบ่เนาะ
เอาใส่น้ำตาลตีเค็มก็ได้
ว่ามันกินไปมันก็เศร้าเค็ม
ลืมมาแจ่ว ลืมมาแจ่วเกลือน้ำนะ
อืม
อืมกรอบเอง
กำตัวเอง
กรอบจะกรอบอืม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 
อืมอืมแข็งเก่งเอ้ย
มันไปไหม
อืม มื้ออื่นกับไข่มากเลยนะซักผักซีน
มาหนูว่าบอกอะไรมากนะ อืม
เอากินได้ไหม
มันอยากนอก
นี่แหละเนาะอืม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 
เออ เออ
อืม
เก็บไม้มันบ่อันนี้ดอกมันบ่ค้างคืน
มันอยากสุกบ่
มันยังแข็งอยู่
อืม
กินไปจังหน่อยเวลาเขากินไปพอดี
แซ่บบ่อาจารย์
เห็นเขาย่างแต่กุ้งแห้งนะ
เก็บกุ้งแห้งพ่อรู้ว่ามันเฮ็ดทุกปี
อืม
สับกับอันนี้ ใส่หัวหอมใส่หยัง เอามาอีกว่า
อืมน่าลูก
เอามาเนาะ ใครอยากจำก็จำ
อยู่สวนเซ่นั่น
มันสิ
มันสิสูงมันไปตัดมันออกมันสูงขึ้นแรงโพด
แต่ข่อยตามอีแม่แล้วแค่
มีเราไปตัดเนาะ
อืมข่อยไม่ได้รับตัดอยู่หนูใจค่ะ
ตัด
โอ้ยสีหูชื่อว่าสีผิวมันขาวเนาะมื้อนี้เนาะ
ตัดให้มันแตก
แต่พ่อมันใหญ่เพิ่นจะมักสีชมพู
แต่เมื่อข่อยหักโดดเมื่อข่อยหักก็นั่งบ่ให้หัก
เขียนเกาะมาดู
อย่ามาเป็นหันแต่อยากกินอยู่บอกกลางคืนเพื่อก็จะรักเนาะ
ตื่นแต่ตีสามเพิ่นได้ของพ่อใหญ่ ก็บ่สนนำเพิ่นให้ขึ้น
นี่แหล้วเบี้ยมันพอว่าปีนี้เฮ็ดใส่อยู่หั่นบักหลายหนึ่ง
อืม อืม
ใช้เมื่อมันไปปลูกอยู่ สวนเขาบอก
อืม
อันนี้ฮะก็ว่าหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แล้วจักหมกค่ะกระจอย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหมก
อืม
แซ่บแซ่บความแซ่บมันยกโปะให้เลยโลด แต่ว่า
สองถุงบ่นี่
สองถุงนะฮะ หน่อไม้อันบาน มุกใหญ่โพดนะเอ้ยจอย
อืมใหญ่อยู่
ใหญ่บ่
เอาอีกมุกหนึ่ง
ใหญ่ มันหลายโพด
แบ่ง
นี่แนมเบิ่งนี่หลายแฮง
เบื้องนะเบื้องนอกแห่งได้
ได้สิบสองโล
พอดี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 
บ่ดีสังเด้อ
อืมพอดีแล้วพอดีแล้ว อืมได้เขาเขาจะอยากซื้อมาเถอะนะ
มันต้นทุนมันแพงนี่แหละก็ ใบตองก็มาแต่ศรีสะเกษก็เลยได้ห่อซ้อนสอง ผู้ใดได้ซื้อมื้ออื่นนี่แสดงว่าโชคดีแรง ถึง
เมื่อคืนนี้ไปตองขี้ได้เมื่อคืน
ปกติบ่ต้องหุ้มเนี่ยนะแล้วหยิบเลยเนี่ย
ปุ่มน้ำจังสีคือใหญ่เนาะ
มันก็ปกติมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
อืม
มาอันนี้เรา
มันให้ใหญ่เพิ่มไปอีกนะ
อืม
นี่ห่อข้าวต้มนี่ ห่อได้ดีนี่เอาใบตองตากแดดหน่อย
อืม ใบตองมันงามเด้อ
มื้อมาห่อข้าวต้ม บ่ไปซื้อข้าวเหนียวมา
เบิ่งยานี่ยังเขาเปิดอยู่ได้เบิ่งประมาณเจ็ดโมงมึง
ทุ่มหนึ่งเขาปิด
ห่อบักใหญ่
อุ้ยงามอีหลี ห่อบักใหญ่นะ สหบาท คืออย่าง ขายเอาเองเขาว่าเขาบ่ได้ขายอันนี้กำไร
แดกปองก็บ่ได้เฮ็ด
ใช้ตัวไปหยิบแก้วมา
ทางฝั่งไทยเพิ่น ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ได้มักอันนั้นเดะมักเขียว
โอ้ยก็ว่าสิเฮ็ดกับแม่บักกุ้งนั่นล่ะ มันยาก
ทางฝั่งไทยบ่ได้มักเขียวเนาะเอ้ยจ้อยเนาะ มื้ออื่นปิดร้าน ก็ว่าจะเอาบ่ปิดก็ได้ อีแม่เลาก็ไปบ่ได้ซ้ำ อื่นคุ
หานักที่เขาทำเด้อ
คุ้มเลาไปนำบ่มื้ออื่น
คุ้มแล้วไปหยังไปเบิ่ง
เลาก็ว่าเอากูไปบิดไปเบือน <laughs> สิเอากูไปหยังเลาว่าเอากูไปบิดไปเบือนอยู่โรงหมอ <laughs> คนแนวน่ะ เฮ็ดบ่ได้ก็ปากเว้าอยู่แวบแวบนะ ใส่เรา ใจเลาอยากเฮ็ดเอาว่าซะ
ไปฟื้นฟูอยู่บ้านนอกอยู่เมืองอยู่บ้าน
พู้เมื่ออยู่บ้านเลาแฮ่งเฮ็ดอยู่บ่อยู่บ่เซาหั้นติ ห่อบักใหญ่หนึ่งเอ้ยเช้าห้าบาท
ใหญ่ดีใหญ่กว่าผู้เทื่อ
แม่นเขาบอก
โอ้ยบ่ว่าแม่นอีดี
มันเจ็บเนาะ
มันบ่มันหน่อไม้มันเจ็บ
น้ำใหม่บักหลายหนึ่ง
ขะย้อนเจ็บมันยังหลายแหละเอ้ยจ้อย
หน่อไม้มัน อันนี้หน่อไม้มันเพิ่นซับมุ่นนะนะบอก
หากก็ คันคันเราก็ขายส่ำพอดีน่ะแต่ว่า คันมันแซ่บน้อยเขาก็บ่ได้ตีนะ แต่ว่ามันหลายโพดนะเบิ่งในกล้องยังหลายแรง ตัวจริงแฮ่งหลาย ก็สร้าง
สิบเอ็ดหมก
จะบ่มีไม้ตัดบ่จ้ะ
นี่อยู่นั่นเพื่อสิหา
หาไม้ตัดมาไว้โดยเฉพาะโดยตัดเอ่อให้มันงาม คันเราเอามีดมันบ่อยากงามปานใด
ปกติใส่พริกตัวนี้จั่งแซ่บ
คันอันนั้นก็อยู่ห้องอีแม่ย่างเข้าไปเอา
ตอนใส่อันตำเอาตอนตำใส่อยู่
บ่ใส่เป็นหน่วย
ใส่เบิดกูห่อเนาะ
พริกตัวเอามานี่
พริกตัวนี้ซื้ออยู่ตลาดบ่ตัวนี้เขียวๆจ้ะ
เออซื้อข้าวมันวันเด้
ตัวนั้นน่ะเผ็ดอีหลีรอได้ตัวละเอามานะ
แซ่บพอนะหอมพอ
มันหอม นี่กินหมกแล้วกินสดสดก็แซ่บ